ทดลองใช้กับปลาไซส์ประมาณ3 นิ้วครึ่งกำลังที่จะเข้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ส่วนลำตัวเนี่ยมีความหนาขึ้นชัดเจน แล้วก็ว่ายน้ำสมส่วนไม่ได้มีอาการซิงค์หรือลอยหงายท้องอะไร ผมให้วันหนึ่งประมาณ 4-5 มื้อปลาย่อยอาหารดี พ่อแม่ที่เราจะเพาะพันธุ์หรือว่าชุดที่เราเตรียมจะส่งปลาไปประกวดไปแข่งเราต้องเตรียมในเรื่องของสุขภาพการที่เราใช้อาหารที่มันเกรดพรีเมียมหน่อยเราก็จะได้เปรียบเราสามารถที่จะใช้ Deep เนี่ยในการที่จะเตรียมคุณภาพพ่อแม่ให้ไข่แล้วก็น้ำเชื้อมีความสมบูรณ์มากที่สุด ที่ทดลองใช้กับปลาไซส์ประมาณ3 นิ้วครึ่งที่จะเข้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ส่วนลำตัวเนี่ยมีความหนาขึ้นชัดเจน แล้วก็ว่ายน้ำสมส่วนไม่ได้มีอาการซิงค์หรือลอยหงายท้องอะไรสำคัญมากๆคือในเรื่องของไข่กับน้ำเชื้อ ถ้าสมมติว่าเราได้อาหารที่มีคุณค่าทางอาหารสูงการสร้างไข่หรือว่าน้ำเชื้อของพ่อแม่พันธุ์เนี่ย เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ลูกที่สมบูรณ์ ผมให้วันหนึ่งประมาณ 4-5 มื้อเช้ามาก็6 โมงเช้าช่วงสายเที่ยงบ่ายเย็นประมาณ 5 มื้อคืออาหารใช้แล้วอะปลาย่อยอาหารดีแล้วก็ไม่จมไม่หงาย สีสันแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพปลาเนี่ยเห็นได้ชัดเลย ในเรื่องของเกล็ดก็คือมีความเงางามมันวาว เทียบกับอาหารเม็ดปกติที่ใช้ตัวนี้ก็จะรู้สึกว่าปลาจะ ชอบเหมือนเขากินได้เยอะขึ้น แล้วก็ไม่ได้มีอาการหงายท้องหรือซิงค์อะไร ให้อาหารอาจจะไม่ได้ให้ทุกชุด อาจจะให้เฉพาะชุดที่เราเน้นที่จะเตรียมทำพ่อแม่5 บ่อ 10 บ่อเนี่ยมันต้องมีการเตรียมในเรื่องของสุขภาพร่างกายพ่อแม่สำคัญ หรือว่าชุดที่เราเตรียมจะส่งปลาไปประกวดไปแข่งอะไรเงี้ยการที่เราใช้อาหารที่มันเกรดพรีเมียมหน่อยเนี่ยเราก็จะได้เปรียบหรือว่าพ่อแม่ที่เราจะเพาะพันธุ์เราต้องเตรียมในเรื่องของสุขภาพพ่อแม่ เพื่อให้ได้โปรตีนสูงมีวิตามินแร่ธาตุครบถ้วนเนี่ยครับก็สามารถที่จะใช้ Deep เนี่ยในการที่จะเตรียมคุณภาพพ่อแม่ให้ไข่และก็น้ำเชื้อมีความสมบูรณ์มากที่สุด เพื่อให้ลูกออกมามีความแข็งแรง ความภูมิใจของเราคือลูกค้าสามารถเอาไปสร้างผลกำไรได้ ส่งไปถึงลูกค้าเลยปลาไม่ป่วยปลาแข็งแรง เขาสามารถที่จะส่งถึงมือลูกค้าได้เลย ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ภูมิใจว่าเอ้เราขายเขาได้แล้วจบ คือเราขายเขาได้เสร็จปุ๊บเขาต้องเอาไปขายได้ปลาต้องแข็งแรง สุขภาพดีเสียหายน้อยที่สุด สายพันธุ์ปลาที่เพาะตอนนี้หลากหลายครับฮอลันดา5สีฮอลันดาขาวแดง สิงห์วัว สิงห์5สี สิงห์ขาวแดง เยอะริวกิ้น ตอนนี้เราก็มีกิจกรรมจัดประมูลในเรื่องของพวกปลาที่นำเข้ามาจากประเทศจีนหรือประเทศอื่นๆหรือที่ฟาร์มเพาะเองเนี่ยครับที่ Facebook Fanpage นะครับ Nana Goldfish ในราคาที่สมเหตุสมผล เริ่มต้น0 บาท 500 800 อะไรเงี้ยแล้วแต่เพื่อที่ว่าเข้าถึงปลาสวยๆในราคาที่แบบไม่ได้สูงมากเกินไป